เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม เป็น เอ็ม ที สิบห้า ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เดิมๆเลยสวยๆเลยครับผม สวยมากครับคันนี้ โห สีน้ำเงิน สวยๆเลย เรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ นิ่มๆขับได้สบายเลย ท่อเดิมๆนะฮะ สวยมากนะครับผม คันนี้เดิมทั้งคันจริงๆ ยางหน้าหลังนะครับ ดอกเต็มใช้ได้อีกยาวเลยครับผม สวยมากครับคันนี้ ไมล์น้อยด้วยนะครับผม ย้ำว่าไมล์น้อยนะฮะคันนี้ เดิมๆสวยมาก สีสดๆเลยสีน้ำเงิน โช้คเป็นโช้คเดิมนะครับ เป็นสีเหลืองมาให้จากโรงงานเลย ดูดอกยางข้างหลังครับเต็มๆ มีกันดีดมาให้นะครับผม สวยมากเลยฮะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูไมล์กันเลยดีกว่า ไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยมาก ฟังเสียงกันเลย คันนี้นะครับ Yamaha เอ็ม ที สิบห้า ครับผม ปี สองพันสิบแปด เปิดเสนอขายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อ ไลน์ แอดและเบอร์โทรทางด้านบนได้เลย